สวัสดีนะครับสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะครับ ชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา วันนี้คุณครูจะมาสอนในเรื่องของ โรคที่เราควรรู้นะครับ วันนี้คุณครูก็จะมาให้ความรู้นะครับ มาจากการเรียนการสอนในเรื่องของโรคไข้หวัดนกครับ นักเรียนเคยได้ยินชื่อไหมครับโรคไข้หวัดนก มีนักเรียนหลายคนนะครับที่ เคยคุ้นชินนะครับ ในเรื่องของชื่อนะครับ โรคไข้หวัดนกเป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่า เป็นการติดตามข่าวสารนะครับ หรืออาจจะ มีคนในหมู่บ้านนะครับ อาจจะเกิดโรคนี้ขึ้นมา วันนี้นะครับโรคไข้หวัดนกนะครับคุณครูก็จะมาให้ความรู้เพิ่มเติมนะครับ ว่าอาการเป็นอย่างไรบ้าง วิธีการดูแลและการป้องกันในเรื่องของโรคไข้หวัดนกเนี่ยเรามีวิธียังไงนะครับมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ อาการของโรคไข้หวัดนกก็คือ เมื่อเชื้อไข้หวัดนกเข้าสู่ร่างกายแล้วนะครับ เชื้อจะใช้เวลาฟักตัว ประมาณ 1-3 วันครับ จากนั้นผู้ติดเชื้อจะมีไข้สูง หนาวสั่น มีน้ำมูก ไอและเจ็บคอ ถ้าหากมีอาการแทรกซ้อนครับ จะมีอาการรุนแรงถึงขั้นปอดบวม และเกิดระบบหายใจล้มเหลวครับ เกิดระบบหายใจล้มเหลวได้ สุดท้ายเป็นไงครับ สุดท้ายก็อาจเสียชีวิตนะครับ โดยเฉพาะในเด็กและผู้สูงอายุ นะครับ ฉะนั้นแล้ว อาการของคนติดเชื้อไข้หวัดนกเนี่ย นะครับ จะมีไข้สูงมากกว่า 38 องศา นะครับ และก็เป็นไข้หลายวัน ท้องอาจจะเสียนะครับ มีท้องเสียหายใจที นะครับ อันนี้คือเกี่ยวกับเรื่องของอาการต่างๆนะครับ ของโรคไข้หวัดนกต่อมาครับ สาเหตุและการติดต่อครับ ติดต่ออย่างไร เกิดจากการสัมผัสกับสัตว์ปีกนะครับนักเรียน การสัมผัสกับสัตว์ปีกที่ผู้ป่วยเป็นโรค H5N1 นะครับโดยตรงและโดยทางอ้อม จากการสัมผัสกับสิ่งคัดหลั่งจากสัตว์ที่เป็นโรค นะครับ ดังเช่นนะครับวันนั้น นกนะครับเป็นโรคแล้วนกอุจจาระลงมา เราอาจจะไปสัมผัสกับอุจจาระนกแล้วก็เอามา อะไรครับ มาจับอาหารกินนะครับ กินเข้าไปสู่ร่างกาย เราก็จะติดเชื้อนะครับ ในโรคของไข้หวัดนกได้ มีน้ำมูกนะครับน้ำมูกน้ำตา น้ำลายของสัตว์ปีกนะครับ ที่เราสัมผัสแล้วเรามาสัมผัสกับร่างกายของเรามาจับจมูก มาแคะจมูกมาจับบริเวณปากนะครับ เชื้อเหล่านี้ก็จะสามารถเข้าสู่ร่างกายเราได้ นะครับ หรือบางครั้งนะครับ เชื้อโรคที่ปะปนมาทางอากาศด้วย เห็นไหม นะครับ เยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมูลสัตว์เรื่องของฝุ่นละอองต่างๆนะครับ อาจเป็นสาเหตุและการติดต่อของโรคไข้หวัดนกได้ การรักษาครับหากมีอาการที่กล่าวมานะครับหลังจากการสัมผัส กับสัตว์ปีกที่มีอาการป่วยแล้วนะครับให้เรารีบไปพบแพทย์นะครับเพื่อรับการตรวจและรักษา โดยการรักษานะครับจะเป็นการรักษาตามอาการดื่มน้ำให้มากๆส่วนการใช้ยาต้านทานไวรัสนะครับเป็นยาต้านไวรัสนั้นขึ้นอยู่กับแพทย์ผู้กำกับยา ฉะนั้นแล้วนะครับไม่ว่านักเรียนคนใดหรือผู้ปกครองของนักเรียนเองนะครับไปสัมผัสกับสัตว์ปีกอาจจะเลี้ยงไก่เลี้ยงนกนะครับแล้วเกิดอาการดังกล่าวที่ครูพูดมานะครับให้รีบไปพบแพทย์นะครับเพื่อที่จะตรวจดูว่าเป็นโรคไข้หวัดนกหรือไม่นะครับนักเรียน การป้องกันครับ หลีกเลี่ยงการสัมผัสกับสัตว์ปีกที่มีอาการป่วยหรือผิดปกติครับ แล้วก็อาบน้ำทำความสะอาดร่างกายทุกครั้งหลังสัมผัสกับสัตว์ปีกมานะครับเมื่อมีอาการเป็นไข้ไอหลังจากสัมผัสกับสัตว์ปีกเราต้องรีบไปพบแพทย์ครับอันนี้คือการป้องกันนะครับสุดท้ายครับเลือกซื้อเนื้อสัตว์นะครับเนื้อสัตว์ปีกมาจากแหล่งที่มีการรองรับมาตรฐานสะอาดและปลอดภัยนะครับเพราะว่าเรารับประทานอาหารลงไปสู่ร่างกายเราฉะนั้นแล้วเราต้องปลอดภัยในเรื่องของความสะอาดนะครับ อันนี้คือการป้องกันนะครับนักเรียน
ต่อมานะครับโรคอีสุกอีใสนะครับ สาเหตุและการติดต่อนะครับ เกิดจากเชื้อไวรัสนะครับ ติดต่อกันได้โดยการไอนะครับ จามหรือหายใจรดกันนะครับ การสัมผัสร่างกายของผู้ป่วยนะครับ โดยตรงหรือใช้สิ่งของร่วมกันกับผู้ป่วยนะครับ อาการนะครับมีไข้ต่ำนะครับ เบื่ออาหารอ่อนเพลีย ปวดเมื่อยตามร่างกายนะครับ มีผื่นแดงนะครับ ลาบขึ้นตามลำตัวแผ่นหลังใบหน้านะครับ รวมทั้งแขนขาจากนั้นตุ่มแดงลาบนะครับ จะกลายเป็นตุ่มนูนใสนะครับ มีอาการคันนะครับ และตกสะเก็ดในที่สุดนะครับ วิธีปฏิบัติตนเมื่อมีอาการนะครับ 1นะครับ เมื่อมีไข้สูงให้รีบรับประทานยาพาราเซตามอลนะครับ เพื่อลดไข้ 2นะครับ พักผ่อนอย่างเพียงพอและดื่มน้ำมากๆ 3นะครับ ดูแลรักษาผิวหนังนะครับ ให้สะอาดอยู่เสมอ 4นะครับ ถ้ามีอาการคันมากๆ ควรใช้ยาแก้คันเพื่อลดอาการคันนะครับ 5นะครับ ไม่แกะหรือเกาตุ่มนะครับ เพราะจะทำให้ติดเชื้อได้ การป้องกันการติดต่อและแพร่กระจายของโรคนะครับ 1. ไม่เล่นคุกคีกับผู้ป่วยเพราะจะทำให้ติดโรคได้นะครับ 2. ดูแลรักษาร่างกายให้แข็งแรงอยู่เสมอ พักผ่อนให้เพียงพอ 3. นะครับ ผู้ป่วยควรหลีกเลี่ยงการเข้าใกล้ชิดกับผู้อื่น และปิดปากหรือจมูกทุกครั้งเมื่อไอหรือจามนะครับ เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของโรค 4. นะครับ ฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันโรคอีสุกอีใส ไข้หวัดใหญ่ สาเหตุและการติดต่อ เกิดจากเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่ ซึ่งติดต่อโดยทางการไอหรือจามรดกัน การหายใจเอาเชื้อไวรัสที่แพร่กระจายในอากาศเข้าไป การใช้สิ่งของร่วมกับผู้ป่วย โดยเชื้อไวรัสจะปะปนอยู่ในน้ำมูก น้ำลาย หรือเสมหะของผู้ป่วย อาการ หลังจากได้รับเชื้อไวรัส 1-3 วัน จะมีไข้สูง ปวดศีรษะ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ไอ เจ็บคอ โดยอาจมีการคลื่นไส้ อาเจียน และเบื่ออาหาร ผู้ป่วยส่วนใหญ่จะมีอาการไม่รุนแรง และสามารถรักษาหายได้ วิธีปฏิบัติตนเมื่อมีอาการ 1. เมื่อสงสัยว่าเป็นหรือมีอาการของโรค ควรให้พ่อแม่ผู้ปกครองพาไปพบแพทย์ 2. ดื่มน้ำสะอาดหรือน้ำต้มสุก ไม่ควรดื่มน้ำเย็น 3. นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ และห่มผ้าให้ร่างกายอบอุ่น 4. รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ เช่น ผัก ผลไม้ และอาหารที่ย่อยง่าย เช่น ข้าวต้ม โจ๊ก 5. ควรเช็ดตัวเพื่อลดไข้ ซึ่งสามารถปฏิบัติได้ดังนี้ เราไปดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง ควรใช้ผ้าขนหนูผืนเล็ก ชุบน้ำอุ่นหรือน้ำธรรมดา บิดหมาดๆพอควร เช็ดบริเวณใบหน้าให้ทั่ว แล้ววางพักไว้ที่หน้าผากหรือซอกคอ สักครู่ทำซ้ำ 3-4 ครั้ง ชุบน้ำแล้วลูบบริเวณหน้าอก พักไว้สักครู่ เช็ดบริเวณแขน แล้วพักไว้ที่ข้อพับ และรักแร้ ทำซ้ำ 3-4 ครั้ง เช็ดบริเวณขาโดยลูบขึ้นแล้วพักไว้ที่ข้อพับ และขาหนีบ ทำซ้ำ 3-4 ครั้ง ลูบเช็ดตัวบริเวณด้านหลังถึงคอ จากนั้นเช็ดตัวให้แห้ง แล้วสวมเสื้อผ้าที่สบายไม่หนาหรือบางจนเกินไป การเช็ดตัวแต่ละครั้ง ควรเช็ดจากด้านนอกเข้าหาหัวใจ ควรเปลี่ยนน้ำบ่อยๆ เพื่อรักษาอุณหภูมิให้คงที่ และใช้เวลาในการเช็ดตัว 10-20 นาที ไม่ช้าหรือเร็วเกินไป การป้องกันการติดต่อและแพร่กระจายของโรค 1. ไม่ใกล้ชิดหรือคลุกคลีกับผู้ป่วย 2. ไม่ใช้สิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัว เช่น ผ้าเช็ดหน้า ผ้าเช็ดตัว แก้วน้ำร่วมกับผู้อื่น 3. ใช้ช้อนกลางในการรับประทานอาหารทุกครั้ง 4. หมั่นล้างมือด้วยสบู่ให้ถูกวิธี 5. สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งเมื่อต้องใกล้ชิดผู้ป่วยหรืออยู่ในชุมชนที่มีคนจำนวนมาก 6. ผู้ป่วยควรสวมหน้ากากอนามัยเมื่อต้องอยู่ร่วมกับผู้อื่น และใช้ผ้าปิดปากปิดจมูกทุกครั้งที่ไอหรือจาม เพื่อไม่ให้เชื้อโรคแพร่กระจายไปสู่ผู้อื่น
โรคท้องเสียนั้นนะครับ เป็นโรคที่พบบ่อยนะครับ ที่เกิดจากการกินอาหารที่ไม่สะอาดนะครับ โรคท้องเสียนะครับ เป็นโรคที่นะครับ กินอาหารหรือสารปนเปื้อนนะครับ เข้าสู่ร่างกายนะครับทำให้ร่างกายของเราเป็นยังไงครับ เกิดการอุจจาระนะครับ ซึ่งการอุจจาระที่ผิดปกตินะครับเด็กๆสังเกตง่ายๆว่าอุจจาระของเด็กๆจะถ่ายเหลวนั่นเองนะครับ ต่อไป ทีนี้เรามาดูกันว่า โรคท้องเสียเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ เรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลย โรคท้องเสียเกิดจากนะครับ การกินอาหารที่ไม่สะอาดนะครับ และมีสารเจือปนนะครับ ซึ่งสามารถเป็นได้ทุกเพศทุกวัยไม่จำกัดนะครับ โดยสาเหตุนะครับ เกิดจากสิ่งต่างๆดังต่อไปนี้เรามาดูกันครับ 1. เกิดจากการกินอาหารที่ไม่สุกไม่สะอาดนะครับ หรือกินอาหารรสเผ็ด หรือเปรี้ยวจัดนะครับ เป็นต้น อย่างเช่นอาหารที่ไม่สะอาดเป็นยังไงครับ ก็เป็นอาหารจำพวกที่ตามแผงลอยต่างๆ ที่ไม่มีการปิดมิดชิด อาหารเน่า อาหารบูด อาหารค้างคืนนะครับ ซึ่งอาหารต่างๆเหล่านี้ หากเด็กๆกินเข้าไปก็จะทำให้เด็กเกิดโรคท้องเสียนะครับ ซึ่งอาหารที่มีแมลงวันตอมนะครับ ยิ่งทำให้เป็นยังไงครับเป็นอาหารที่ไม่สะอาด ซึ่งเด็กๆสังเกตได้ไหมครับว่า อาหารนะครับที่อยู่ตามท้องตลาดมีนะครับที่ปิดมิดชิดหรือเปล่านะครับ หรืออาหารที่บ้านของเด็กๆมีฝาชีครอบไหมนะครับ ฝาชีถ้าใครไม่รู้จักเดี๋ยวว่าจะรูปขึ้นให้ดูตรงนี้นะครับ อันนี้คือฝาชีนะครับที่เอาไว้คุมอาหารหรือเอาไว้ครอบอาหารเวลาที่เราทำอาหารเสร็จนะครับ เพื่อไม่ให้มีแมลงวัน หรือมีสัตว์มาตอมนั่นเองนะครับ ต่อไป อาหาร นะครับที่อยู่ตามถนนหนทางนะครับ หรือพวกลูกชิ้นเนี่ย เด็กๆสังเกตไหมครับว่า เขาจะมีตู้หรือเปล่าตู้ที่เป็นใสๆคอยป้องกันฝุ่นละอองหรือเปล่าหรือถ้าไม่มีตู้ เขามีผ้าขาวปกคลุมไหมเพื่อที่จะไม่ให้อาหารมันโดนฝุ่นละอองนะครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดอะไรครับ โรคท้องร่วงได้นะครับซึ่งโรคท้องร่วงมันก็จะมีพวกสัตว์ต่างๆที่นำอะไรครับนำพวกเชื้อโรคมานะครับอย่างเช่นแมลงวันบินไปตอมอะไรครับตอมขยะแล้วก็หยิบเชื้อแบคทีเรียบินมาจับที่อาหารของเราหรือแมลงสาบนกหนูอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับมันก็ทำให้เกิดโรคต่างๆเหล่านี้ได้เช่นเดียวกันนะครับต่อไป เรามาดูลักษณะและอาการของผู้ที่เป็นโรคท้องเสียหรือโรคท้องร่วงกันบ้าง โรคท้องเสียนะครับลักษณะอาการหนึ่งเลยนะครับคือจะมีลักษณะของอาการถ่ายเหลวนะครับมากกว่า3ครั้งใน1วันนะครับซึ่งปกติแล้วคนเราจะอุจจาระหรือถ่ายประมาณ1ครั้งต่อ1วันนั่นเองนะครับซึ่ง นอกจากนั้นนะครับผู้ป่วยก็จะมีอาการยังไงครับอ่อนเพลียหมดแรงนะครับเนื่องจากอะไรครับสูญเสียน้ำในร่างกายจากการอุจจาระนะครับซึ่งภาวะการสูญเสียน้ำเนี่ยนะครับจะทำให้เรารู้สึกอ่อนเพลียนะครับทำให้เราช็อกหมดสติหรืออาจจะเสียชีวิตได้นะครับภาวะ สูญเสียน้ำเนี่ยนะครับ มีลักษณะอย่างไรหรือเด็กๆสามารถสังเกตได้อย่างไรว่าการสูญเสียน้ำเกิดขึ้นกับเรา สังเกตง่ายๆครับคือ1เด็กๆจะมีลักษณะที่หิวน้ำบ่อยๆเดี๋ยวแป๊บๆก็ดื่มน้ำแป๊บๆก็ดื่มน้ำตรงนี้เขาเรียกว่าภาวะสูญเสียน้ำนะครับข้อที่1 2ริมฝีปากแห้ง ผิวหนังแห้งปากเริ่มมีขุยเป็นขุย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 นะครับเป็นขุยขุยขึ้นมานะครับตรงนี้เขาเรียกว่าผิวหนังเริ่มแห้งแล้วเริ่มมีภาวะขาดน้ำ 3ไม่ถ่ายปัสสาวะนะครับ เกิน3ชั่วโมงนะครับซึ่งปกติแล้วคนเราก็จะขับถ่ายปัสสาวะอยู่เป็นประจำนะครับ เมื่อน้ำในร่างกายของเรามันมีเยอะเกินไปก็ จะถ่ายก็จะปัสสาวะนะครับ ต่อไป ชีพจรเต้นเบาและถี่นะครับเต้นเบาและถี่นะครับ 4อ่อนเพลียวิงเวียนศีรษะนะครับเมื่อเราขาดน้ำจะอ่อนเพลียและวิงเวียนศีรษะหน้ามืดนะครับการวิงเวียนศีรษะหมายความว่าไงการวิงเวียนศีรษะก็หมายถึงโลกหมุนรอบตัวเรานะครับวิ่ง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 นะครับวิ่งวิ่งนั่นเองนะครับหรือทุกสิ่งทุกอย่างดูกลับตาลปัตร นะครับกับตาลปัตรหมุนไปหมุนมานะครับเขาเรียกว่าอาการเวียนหัวนะครับสุดท้ายนะครับหากพบอาการต่างๆดังที่ครูอ้ายพูดเด็กๆจะต้องรีบอะไรครับบอกคุณพ่อคุณแม่ให้พาไป พบแพทย์ในทันทีนะครับในส่วนของการอะไรครับ ป่วยนะครับต้องรีบทันทีนะครับเพราะว่าถ้าเกิดทิ้งไว้นานเด็กๆอาจจะทำให้หมดสติช็อกนะครับได้นั่นเองนะครับ หลังจากนี้ เราลองมาดู หัวข้อถัดไปก็คือการดูแลรักษานะครับหรือการปฏิบัติตัวถ้าหากเด็กๆเป็นยังไงครับเป็นโรคนะครับเด็กๆมีวิธีการอย่างไร1นะครับดื่มน้ำผสมเกลือแร่เพื่ออะไรครับชดเชยนะครับน้ำที่เสียไปนะครับชดเชยน้ำที่เสียไปจากการอะไรครับอุจจาระปัสสาวะต่างๆนะครับโดยนะครับการผสมน้ำตาลเกลือแร่นะครับที่เด็กสามารถซื้อตามท้องตลาดถ้าใครไม่รู้จักอ่านไล่ขึ้นให้ดูตรงนี้นะครับน้ำตาลเกลือแร่มีทั้งที่เป็น ซองรสชาติต่างๆก็มีนะครับหลายๆรสชาติรสส้มรสมะนาวอะไรนะครับสามารถซื้อมารับประทานได้นะครับซึ่งซองก็จะมีขนาดไม่ใหญ่มาก1ซองใช้ผสมต่อน้ำ1แก้วนะครับ ถ้าถ่ายบ่อยนะครับหรืออาเจียนนะครับให้ดื่มนะครับทีละน้อยค่อยๆจิบค่อยๆจิบไปนะครับค่อยๆจิบนะครับบ่อยๆนั่นเองนะครับจะทำให้เด็กๆไม่อยู่ในสภาวะที่ขาดน้ำนะครับต่อไประวังนะครับ อย่าให้เกิดภาวะขาดน้ำนะครับหรือขาดเกลือแร่นะครับเพราะว่าเด็กๆอาจจะเป็นยังไงครับที่ไว้บอกจะเกิดอาการช็อกหรือเกิดอาการหมดสติได้นะครับต่อไปข้อที่3นะครับหากเด็กๆไม่มี ผงเกลือแร่หรือไม่สามารถหาซื้อได้เด็กๆจะทำน้ำเกลือแร่เองกินได้ไหม เด็กๆสามารถทำได้ครับโดยนะครับ ให้เด็กๆนะครับผสมน้ำตาลทราย2ช้อนโต๊ะนะครับบวกกับเกลือครึ่งช้อนชานะครับผสมในน้ำที่สุกนะครับประมาณ750มิลลิลิตรนะครับหรือประมาณเท่ากับขวดน้ำปลาของเราครับขวดแก้วที่เป็นใสๆนะครับขวดแก้วที่เป็นใสๆประมาณ750มิลลิลิตรนะครับคนให้เข้ากันครูอ้ายเน้นย้ำว่าน้ำต้มสุกที่ไม่ร้อนนะครับน้ำต้มสุกที่ไม่ร้อนทิ้งไว้ให้เย็นแล้วค่อยผสมนะครับดื่มนะครับเพื่อชดเชยนะครับน้ำที่หายไปนั่นเองข้อที่4นะครับหากอาการที่ครูอ้ายพูดมาทั้งหมดนี้เด็กๆเป็นและยังไม่หายเลยคุณครูครับโอ้โหผมเห็นเพื่อนเป็นผมเห็นพ่อเป็นเห็นคนนั้นคนนี้เป็นแล้วยังไม่หายต้องรีบพาไปพบคุณหมอหรือพบแพทย์ในทันทีนะครับเพื่อทำการอะไรครับรักษากันต่อไปนะครับในทันท่วงทีนะครับ หลังจากนั้นเราไปดูหัวข้อต่อไปกันครับ ลำดับต่อไปเดี๋ยวเรามาดูนะครับวิธีการป้องกันนะครับโรคท้องร่วงหรือโรคท้องเสียกันนะครับว่ามีวิธีการปฏิบัติอย่างไร ข้อที่1เลยนะครับเด็กๆจะต้องกินอาหารที่ปรุงสุกใหม่ไม่มีแมลงวันตอมนะครับและใช้ช้อนกลางในการอะไรครับ ตักอาหารนะครับเพื่อที่สะอาด ในส่วนของการกินอาหารที่ปรุงสุกใหม่นะครับอาหารนะครับจะมีคุณภาพ นะครับถ้าหากเด็กๆกินอาหารที่ค้างคืนนะครับมันจะทำให้เกิดโรคท้องร่วงหรือท้องเสียอาหารที่ค้างคืนแล้วหรืออาหารที่บูดเด็กๆสามารถสังเกตได้โดยวิธีไหนครับ การสังเกตนะครับก็คือนะครับ อาหารจะมีฟองนะครับขึ้นมาเนี่ยตรงนี้นะครับอาจจะทำให้อาหารของเรานี่มันบูดหรือมันเน่านะครับหรืออาหาร อาจจะมีเชื้อราหรือมีไข่แมลงวันนะครับตรงนั้นคืออาหารที่เสียแล้วเด็กๆไม่ต้องรับประทานนะครับต้องสังเกตนะครับก่อนรับประทานนะครับ ส่วน อาหารนะครับที่เด็กๆเห็นตามท้องตลาดนะครับตามร้านค้าต่างๆแผงลอยต่างๆที่เด็กๆเลือกซื้ออาหารนะครับเด็กๆจะต้องสังเกตว่าอาหารที่เด็กๆซื้อมีแมลงวันตอมหรือเปล่ามีตู้นะครับที่เป็นตู้แก้วเนี่ย คอยปิดป้องกันไม่ให้เจอฝุ่นละอองหรือเปล่าเหมือนการที่เขามาขายอาหารบริเวณที่หน้าโรงเรียนนะครับเขามีวิธีการดูแลรักษาความสะอาดไหมนะครับพื้นที่ประกอบอาหารสะอาดหรือเปล่า อาหารมีสิ่งปิดไว้ไหมเพื่อป้องกันฝุ่นละอองหรือเปล่านะครับเด็กๆจะต้องดูและสังเกตเพื่อให้อะไรครับเพื่อให้เด็กๆได้อาหารที่ปลอดภัยนั่นเองนะครับและไม่เป็นโรคท้องร่วงหรือโรคท้องเสียนะครับเด็กๆต้องสังเกตนะครับเวลาที่เด็กจะซื้ออาหารหรือซื้อสินค้าต่างๆนะครับข้อที่2นะครับจะต้องดื่มน้ำสะอาดหรือน้ำที่ต้มสุกนะครับซึ่งเด็กๆจะต้องดื่มนะครับเพราะน้ำตรงนี้มันจะนะครับฆ่าเชื้อโรคนะครับโดยเฉพาะน้ำต้มสุกนะครับแต่รสชาติมันอาจจะเป็นรสชาติจืดๆนะครับที่เด็กๆอาจจะไม่ค่อยชอบนะครับ ต่อไปข้อที่3นะครับจะต้องล้างมือก่อนกินอาหารและหลังขับถ่ายนะครับซึ่งการ ล้างมือก่อนกินอาหารนั้นเป็นสิ่งสำคัญนะครับเพราะการล้างมือจะช่วยชำระล้างสิ่งสกปรกที่ติดอยู่กับมือเรา ถ้าเราไม่ล้างมือนะครับไปหยิบจับอาหารมาใส่ปากปากของเราไม่มีนะครับอะไรที่จะคอยกรองสิ่งสกปรกนะครับเชื้อโรคก็จะติดอาหารแล้วก็เข้าไปในปากเข้าสู่ร่างกายของเราได้ง่ายนะครับ ข้อต่อไปนะครับข้อต่อไปคือ ดูแลรักษาบ้านให้สะอาดนะครับไม่เป็นที่อยู่ของสัตว์ นะครับต่างๆเช่นหนูแมลงสาบแมลงวันนะครับเก็บขยะให้มิดชิดแยกขยะก่อนทิ้งนะครับขยะเปียกขยะแห้งนะครับเด็กๆจะต้องแยกขยะก่อนทิ้งนะครับ สุดท้ายนะครับ เวลาที่เด็กๆนะครับ จะรับประทานอาหารหรือทำอาหารหรือปรุงอาหารสุกเสร็จแล้วทุกครั้งให้เด็กๆเก็บในที่ที่มิดชิดไม่มีแมลงวันตอมนะครับก่อนรับประทานอาหารทุกครั้ง ให้อุ่นอาหารนะครับถ้าอาหารที่มันผ่านการค้างคืนไปแล้วให้อุ่นอาหารให้เรียบร้อยนะครับหรือปรุงอาหารเสร็จแล้วถ้ายังไม่รับประทานให้นำฝาชีมาครอบนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้อะไรครับไม่ให้ มีแมลงวันแมลงสาบอะไรมาตอมมาไต่นะครับ
ต่อมานะครับโรคไข้เลือดออกนะครับ สาเหตุและการติดต่อนะครับ เกิดจากเชื้อไวรัสนะครับ และติดต่อโดยมียุงลายนะครับเป็นพาหะนำโรคซึ่งยุงลายนะครับมักจะกินในเวลากลางวันนะครับ และกัดผู้ป่วยที่เป็นโรคไข้เลือดออกนะครับ แล้วนำเชื้อไข้เลือดออกนะครับ ไปแพร่ให้กับผู้อื่นนะครับ การติดต่อของโรคไข้เลือดออกนะครับ จะเริ่มจากยุงลายนะครับ ตัวเมียนะครับ แล้วก็ ยุงลายนะครับ กัดผู้ป่วยที่เป็นไข้เลือดออกนะครับ ยุงลายมีเชื้อไข้เลือดออกกัดคนปกติ คนปกติป่วยเป็นไข้เลือดออกนะครับ อันนี้จะเป็นวงจรของโรคไข้เลือดออกนะครับ อาการนะครับจะมีไข้สูงนะครับ อย่างรวดเร็วนะครับ และนานหลายวันเบื่ออาหาร ปวดศีรษะนะครับคลื่นไส้อาเจียนปวดท้องนะครับ อาจมีจุดเลือดเล็กๆนะครับ ตามร่างกาย อาจถ่ายอุจจาระเป็นสีดำนะครับ หรือมีเลือดปะปนออกมาครับ ในช่วงระยะนะครับไข้ลดนะครับ ผู้ป่วยจะมีอาการกระส่ำกระส่ายนะครับ มือเท้าเย็นรอบปากเขียวนะครับ อาจมีอาการปวดท้องมากนะครับ ก่อนจะมีอาการช็อกชีพจร เบาเร็วนะครับ ความดันต่ำ วิธีปฏิบัติตนเมื่อมีอาการนะครับ 1. หากมีไข้สูงติดต่อกัน 2-3 วันนะครับ และมีอาการคล้าย อาการของโรคไข้เลือดออกครับ ไม่ควรกินยาลดไข้และควรรีบไปพบแพทย์นะครับ 2. นะครับ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์และพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ 3. ปฏิบัติตนตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัดนะครับ การป้องกันการติดต่อและแพร่กระจายของโรคนะครับ 1. ระวังไม่ให้ยุงลายกัดนะครับ โดยไม่เข้าไปเล่นในที่มืด อับทึบ และในห้องที่ไม่มีมุ้งลวดควรนอนกลางมุ้งเสมอนะครับ 2. นะครับทำลายแหล่งน้ำขังครับ ซึ่งเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายในบริเวณบ้านโรงเรียนและชุมชนนะครับ ใส่เกลือหรือทรายเคมีอะเบตนะครับ ในภาชนะที่มีน้ำขังในบ้านนะครับ เช่น แจกันดอกไม้ จานรองขาตู้กับข้าวนะครับ เพื่อป้องกันยุงลายมาวางไข่นั่นเองนะครับ
3 นะครับ
ปฏิบัติตามมาตรการ 5 ป.นะครับของกระทรวงสาธารณสุขดังนี้นะครับ 1. ปิดนะครับคือปิดฝาภาชนะที่มีน้ำขังนะครับ เช่นโอ่งบ่อซีเมนต์ในห้องน้ำนะครับ 2นะครับ เปลี่ยนคือเปลี่ยนน้ำในภาชนะที่มีน้ำขังเสมอนะครับ เพื่อป้องกันยุงลายวางไข่นะครับ เช่นแจกันดอกไม้จานรองกระถางต้นไม้นะครับ 3นะครับ ปล่อยคือปล่อยปลานะครับ เช่นปลาสอดปลาหางนกยุงนะครับ ลงในภาชนะนะครับที่มีน้ำนะครับ ไม่สามารถปิดฝาได้นะครับ เช่น อ่างบัวหรือบ่อปลานะครับ 4นะครับ ปรับคือปรับสิ่งแวดล้อมภายในบ้านให้โล่งนะครับ โปร่งสว่างนะครับ เช่น ตัดหญ้าที่รกนะครับ ตัดกิ่งต้นไม้เปิดหน้าต่างในบ้านให้สว่างนะครับ 5นะครับ ปฏิบัติคือปฏิบัติการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายทุกๆ 7 วันนั่นเองนะครับ สรุปนะครับโรคติดต่อนะครับสามารถป้องกันได้โดยการเรียนรู้และปฏิบัติตนนะครับ ในการป้องกันโรคอย่างถูกต้อง รู้จักดูแลรักษาสุขภาพของตนเองให้แข็งแรงอยู่เสมอนะครับ สำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ